สวัสดีครับ ผมโนมันดีม Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ
สวัสดีครับ ผมก็ซุสโอคัส Channel นะครับ โอเค วันนี้เรามาเล่น map dungeon เอ้ย escape dungeon escape เอออะไรก็ได้
อ่านกฎกันเลยนะฮะ
โอเค
story ด้วย เจ๋ง story
You wake up this call not remember คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็จำใครไม่ได้ นอนแป๊บ โอเค ตื่นเรียบร้อย
โอ้ยโทษโทษโทษจะนอนจะกดนอน
โอ้ยอย่าตีดิ หมัดหนึ่งตั้งดวงหนึ่งนะ
เอ้ย อะไร เอ้ย คุณดูนี่ดิ มีทางลับด้วย
แป๊บนึง
โอ้ยเดี๋ยว
คุณรู้ว่ากฎคือห้ามวางบล็อกแล้วก็ห้ามขุด
เอาห้ามคุณแล้วมันจะไปยังไงเนี่ย
กฎเดิมกฎเดิม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณสามารถทำลายได้แค่บล็อกเตียงแล้วก็
อ๋อ โอเค
sand แล้ววางได้แค่ทราย เออขุดเตียงได้
เอาเตียงไปด้วยเผื่อได้ใช้
ขอเหอะ ขอขุดปลายเอ้ยไม่เอานะ
โอ้โห มาอีกละปากอ
ใช่เหรอ
อืม
ไหนยังไม่เจอเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันร่วง มันกดถอยหลังอีกละ เดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วใหญ่
นิ้วใหญ่
พอดีนิ้วมันใหญ่
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เอาไปเลย เออเออกดผิดเลยกดอ้าหลบอ่ะ โอ้ยทำไมมันร่วงเนี่ย มีมอดวิ่งนะ
โอเคเรียบร้อย
โอ้ยร่วง
โอ้โหปลาออยอีกแล้ว
ปากออยอีกแล้ว แบบนี้มันปากออปะเนี่ย เรากำลังแหกคุกใช่ไหมเนี่ย
ก็มีเตียงแล้ว
ไม่เตียงหรอก
ครับขุดด้วย
โอเคมาถึง ละ เดี๋ยวปากออยแล้วเหรอ
ฝากขุดเตียงด้วยข้างหลังอะ
เนาะ เดี๋ยวนอนแป๊บกูทำไมเรา คุณก็ไม่มา save ดิ
โอ้ยเรียบร้อย
มันก็ไม่ save ดิ
เก็บเตียงไว้ด้วยเผื่อได้ไป save ข้างหน้า
เฮ้ยมัน save ไม่ได้อันนี้ผมมีเตียงอยู่ ไม่ร่วงอ่ะ
เว้ยตรงนี้มันยังไม่ตายหรอกยังไม่ต้อง save
รู้ได้ไง
เดี๋ยวค่อยไปนอน save ด่านยากๆข้างหน้า
อุ้ยเกือบหล่น เอ้ยไหน
อุ๊ยเอาอยู่ดีก็ตก
หัวมันติดอ่ะ โอ้ย
วางได้แค่บล็อกทรายนะ
อืม วางอ่ะอ๋อดูแลใช้ทำอะไรบล็อกทราย
กุญแจ ดำอ่ะ
อืม
เป็นงานถัดดรัมอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะติดหัว เอ้ยเนี่ย มันจะติดหัว
ติดเดี๋ยวทำไมเราโดดไม่ติดเฮ้ยเรายังไม่ถึง โอ้ยรู้สึกว่ามันหนักเตียงแปลก
มันมันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับน้ำน้ำหนักเหรอ เวอร์ชันนี้มันยังไม่มีเลย
ๆหนัก skin มาก
โอ้ยมันเกี่ยววะเนี่ยเออถึงละ เอ้ยเอ้ยเกือบไป เมื่อกี้เบี้ยวด้วย นี่เสียวสุดๆเอ้ยเอ้ยได้ด้วยเออเอ้ยได้แล้ว
เออ
ไปไหมได้ไหมอุ้ยมันมีทางแยกอ่ะ
เอ้าแหลกโอ้โหเอ้ย
อู้เขา เขานี้เป็นเขาวงกตอ่ะงั้นรอคุณแล้วกัน
แหลกเพื่อ
เอ้าเช้าแล้วเนี่ย โถู
เอ้า
ก็นอน save ไม่ได้แล้วดิ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวคุณมาเร็วๆมาให้กำลังใจมาเร็วๆ
อย่าบัง อะ อือ
อ้าย
โดดใหม่
เฮ้ยยุงอุ้ยยุง เร็วเร็ว
นะครับมียุงเนอะ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวความจริง ตัวนะ
ยุงมา
<laughs> กระต่ายมาแล้วครับ เดี๋ยวคุณมาเลยอุ้ยยุงจังแล้ว
โอ๊ยเอามือมาบังทำไมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโห
กำลังจะโดดเลยเอามือมาบัง
ทำไม่ดีโทษผิดโทษโกง อุ้ยยุงอีกแล้วอี
อย่าโดน
อีกแหละ ไปแล้วนะ
โอ้ แล้วแต่
เดี๋ยวไปดูทางก่อน
คนหนึ่งรอดคนหนึ่งไม่รอด
อีกแล้ว
ปาอง่ายๆส่วนใหญ่จะไม่รอด
ดูทาง <laughs> ประมาทไง
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มัน มันดูใกล้
เร็วๆมาเร็วเร็ว เร็วมาเร็ว
ๆคันหูแป๊บนึง
ทันห
เอาเตียงูออก
เร็วๆคุณมาเร็วๆอย่าพลาดนะคราวนี้
โอ้ยมันไม่ไปอะติดหัว
เออมันติดหัว ลองเดินลงมาตรงๆเลยดิแบบไม่ต้องกระโดดอะ
ตกดิ
ไปรู้ได้ไง
ไกลไป
คุณมาเร็วๆดี
นี่รีบสุดแล้วนะเนี่ย
อะไรนะ เร็ว
เออ
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมามา โอเคไป โอเคบอย ทางไหนขวาตายซ้ายหลบ
เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
โอ้ยทางตัน
ตันอันนี้ตันทางซ้ายตันหมดเลย
เนี่ยตันเนี่ยเอ้ยอันนี้มันไม่ตัน
อันนี้ไม่ตันก็เออตันปะ
โอ้ยโอ้ย ไม่ไม่
ไปด้วยกัน จะบอกนะว่าจะเป็นไอ้แมปไอ้นั่นอ่ะ
เอ้ยเจอแล้วเจอทางไปแล้ว
โอ้นี่โชคดี
เอ้าแล้ว
ซ้ายขุดขุดขุด
เอาเขาบอกห้ามขุดทราย
เขาบอกค่อยขุดได้แต่ทรายกับเตียง
ของผมเปิดผมเปิดเอง
เปิดเลย เดี๋ยวขอเก็บป้ายขอเก็บป้าย
ผาดำ อะไม่มีปะโอ้โห
save เลยครับเอ๊ะ
เว้ยโอ้
สวยแล้ว
เราจะรอล่ะรอ ให้ดึกอะ
set time set time time set ปะล่ะ
มันไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้เลย
มีใครสักคนหนึ่งอะที่เก็บเตียงเอาไว้ ลอง
อ่ะคุณคุณไปก่อนแล้วกัน ว่ายังไงเอ้ยทุบเตียงไปแล้วมันก็ไม่เกิดดิมันก็ไปสปันตรงนู่นเลยเออ
ปากอ เราจะให้เราโดดกลับใช่ปะเนี่ย
<laughs> แล้วแต่เลยเดินเดินต่อไปเลยก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเชียร์อยู่เชียร์อยู่ มันเสียวเนี่ยไม่น่าทุบเตียงมาเลย
เฮ้ยทางไหนเดีย ทางไหนเดียมันมีสองทางอะ
ไป
ความไกลเท่ากัน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางซ้ายเลยเออตรงไปถ้าไม่ได้ก็ อีได้อยู่ตรงไปเลยเออไปเลยไปเลยไปเลย ตรงไปเออ เสียวโอ้ย
โอ้ ไม
ขึ้นไปเกิดตรงไหน
่ โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่ปาร์กอ แต่ว่าเป็นบนเพดาน
โดดลงน้ำเลย
เออนี่ไงนี่ไงเจอละเขาวงกต
โอ้โหเออเออใช่โกงได้อยู่ไม่เป็นไร เออไม่ ยังไม่ทันได้โดดเลย
มานี่เร็ว
<laughs> มาเกิดข้างบน
เคมานี่เห็นเราไหม
โอเค เอ๊ะมันมีสองด้านอะ
คือ
ไอของกด อะมันมีสองตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวไปแล้วก็เจอปะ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 
เอ๊ะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็คือ เราเล่นผ่านแล้วใช่ไหม
เออเออเออเอานี่ผ่านแล้วเหรอ
นี่ผ่านแล้ว
เอ้าโอ้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเนี่ย
เอ้าก็งงอยู่เดินมาทำไมอุตส่าห์เรียก
ขอโทษครับ
ทรายทรายอ๋อก็ไม่เก็บทรายเก็บสบู่
เอาเอาคนละคนละฝั่งแล้วกัน ขอโทษจริงๆนะฮะ <laughs> ผมไม่รู้อ๋อนี่ด้านนี้ปักอ๋อ
แหมสกิป
ด้านนี้ปักอ๋อ
เอ้ยสลับกันสลับกัน
อะไร
ถนัดปากอ
นี่คุณมาปักอ๋อนี่
มาสลับกันแท็กด้วยแท็กด้วยแท็กแท็กก่อนสลับ
เอาไปไปคนละฝั่งนี้ดิ
แท็กแท็กเดี๋ยวไอ้มันให้ไปพร้อมกันวะแท็กหากุญแจนะ
โอ้โห
หนักกว่าเก่า
ไม่เป็นไร แค่นี้เองโอ้ทางตัน กูไปทางไหนแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อเจอทรายละปากอ
อ่ะ เอ้ยมันเดี๋ยวนะ มันมันต้อง
มาอาจจะใช้สองอัน
เออ
มันมันก็คงไม่มีแยกมาให้
เอ้ยตันอีกแล้ว
โอ้ยแหลกอะไรนักหนา
คุณมาช่วยหาหน่อยดิ มันหายากมากเลย
วางได้แค่เตียงใช่ปะ
ฮะใช่
แล้วทรายก็เอ้ยวางได้แค่ทรายพูดผิด แล้วงั้นเดี๋ยวเอาทรายมาถ้าเจอทรายแล้วขอยืมทรายหน่อยจะต่อบล็อก
อันนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันยาว
โอ้ย
แบบนี้ยาวปะ
ปากอนี่ยากแปลก
แบบนี้ยาวปะ
ๆเดินไปขุดตรงนั้นเลยได้ปะเนี่ย
แบบนี้ยาวไหมเอ๊ะอันนี้มันไม่มีแล้วมั้งคุณวางเปิดเปิดประตูดิ
โอ้ยไม่ได้อีก
คุณเปิดประตูดิ อันนี้มันอันจะไม่มีก็ได้คุณเปิดยังคุณทำอะไรอ่ะ แบบนี้ยาวไหมเนี่ย
โอ้ยตกอืมจะถึงอยู่แล้วเชียว ขุดเอาไว้แล้วแต่โดดเก็บไม่ได้มันไกลไป
ผมไปเองผมไปเอง
ช่วยกันช่วยกัน โอ้ย
โอ้เบียดเบียดโอ้ย
อย่าเบียด
คุณเอาไปก่อน
เร็วๆสิ
โอ้ยมันมัน
ตรงนั้นแหละเราตก
มันติดหัว
ไม่
ต้องขอทุบบล็อก
อีกแล้ว อย่าโกงดิ
กดก็บอกอยู่เออสักด่านไอ้สักแมปก็ได้อะ
มันทุกแมปเลยนะเนี่ยรู้สึกไม่ต้องเราได้แล้ว
เอาได้แล้ว
ถ้าตายก็ไม่รู้จะว่าไง
โอเคปะ
ไปไม่ต้องขุดแล้ว
เมื่อกี้กำลังโดดไปได้เลย
อ่ะเปิดเอาเองขี้เกียจเปิด
เออ
จะรอเก็บเอาป้ายมาเขียนเล่น
ฉอดำ
หนีได้แล้วสองอัน
อ่ะเอาเฮ้ย
เอา ว่า
จบเปล่าจบแล้วเปล่า
ทางโอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ย มันหลอกเรา
มันให้ไปทางนี้เปล่า
ไม่รู้ว่ามันเออเมื่อกี้ยังไม่ได้เคยไปทางซ้ายเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่อ่ะ
ทางนั้นปะ
ไม่ใช่ทางตัน
วันนี้ก็ตัน
ตันหมดอ่ะเอ้ยมีทางหนึ่ง เฮ้ยมีทางหนึ่ง มีทางหนึ่ง
นี่นี่มีสูตรมีสูตร
โอ้ยไม่มีอ่ะ
เฮ้ยนี่มีสูตรเห็นเห็นญี่ปุ่นเห็นคุณละ น่าดูดิ
อืม เดี๋ยวใช้บ้าง เฮ้ยคุณอย่าขวาง อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราหาเส้นชัยก่อนมันอยู่ไหนเนี่ยเส้นชัย
ไม่รู้นี่ โอ้ทางตัด เงียบโอ้ยเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยตกใจ เอาสิ้นสุดคืออยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้อะ
หรือว่ามันเอามาหลอกเรา
เออ ว่างั้นอะ เจอแต่ทางทางเนี้ย แต่มันยังงงเลยทำไมมัน กดสักบล็อกหนึ่ง
ทำไม
มันอาจจะเอ้ยเอ้ยทำไมมันได้ป้ายมา คุณเราได้ป้าย เฮ้ย
แสดงเอ๊ะงั้นแสดงว่า
เดี๋ยวนะ
ป้ายมันต้องอยู่อีกฝั่งใช่ไหม
นั่นไง ทางออก
แล้วไปขุดของเขา
ที่จริงมันมีป้ายนะตรงนี้
อย่าเฮ้ย ไม่ได้ไปทางนี้ด้วย มันจะไปดูเขาวงกตใหม่นะ
เฮ้ยทำไมเอ้ยป้ายมันเขียนอะไรไว้เนี่ย
ป๊อป
ฮะใช่มาดูนี่ดิ
ไหน
มาดูดิเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอันนี้มานี่ คุณเอามานี่ ดูดู
ไม่เขียนอะไรกัน
ไม่ได้เขียนมันมาเอง
โอ้ มาเองนะ
ไม่ได้เขียนจริงๆนะ
มาเองตรงไหนนะ
โอ้ยเริ่มมืดละ
อะอันนี้ใครขุดเนี่ย
ฮะ ไม่มี ไม่มีใครขุดไม่ได้ขุดนะ นี่อ๋อมัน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 เป็นที่วางเออ
อ๋อมันเอาไว้วางนี่
เฮ้ยนั่นแหละในนั้นอะไรแดงแดง
ไหน
อ๋อไม่ใช่นั่นทางลง อะไร
ไปทางไหนต่อเนี่ย
ทางนี้คนไปยังเนี่ยอ๋ออ๋อในนั้นไม่มีอะไรแล้วนะ
เดี๋ยวเขาวางป้ายไว้แป๊บนึง
อะไรเขียนเขียนอะไร อะไรเนี่ย
เขียนอะไร
สูตรโอครับ
เอ้าแลก จะหลุด แน่มาแล้ว
มันเป็นสเต็ป
มาเป็นสเต็ป
เอาเฮ้ยเตียงหาย เอ่อรอแป๊บสักครู่ สักครู่
สรุปไปทางไหนต่อ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองตายดูนะมันจะได้เกิดข้างบน
เอ๊ะเกี่ยว
เอา
โอเคมาละ
เอาต้องเอาทรายใหม่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนลองเดินหาทางก่อนดิไหนๆก็ได้เกิดข้างบน
เข้ามาเข้ามาในนี้
ไปเก็บทรายไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงเก็บทรายมาเก็บ
ใช่ไหน
อย่าเพิ่งลง
อ๋ออ๋ออ๋อรู้ละรู้ละ
เอาเร็วๆดิ
ไหนอะ
เอา
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นละ
โอ้อะไร ลงมาดิ ลงมาเลย ขอเปิดงานบ้าง ไม่เคยเปิดเลย เคยรออย่างเดียว
โอเคบอ
เปิดงานทาดำ ฟืบ
อ่ะมันก็เป็นเหมือนเดิม
มันได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ตายแป๊บ
ไม่ตาย
โอเค เราเกิดจากตรงนี้ เราไปทางไหนต่อนะ
ไม่รู้อะ
เราไปทางนี้ เรามาทางนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตรงเขาวงกตนี้ดิ เผื่อจะมีทางเอ้ยนี่ไงนั่นน่ะใช่ปะ
ไปเลย ไหน ไหนไหน
ไม่ใช่ใช่ปะโอ้ไม่ใช่
แล้วมันเขาวงกตอันเก่า
อ๋อใช่เหรอ
เออ
อ๋อแล้วอันใหม่อยู่ไหน
นั่นมันอันเก่าที่เราเจออัน
เนี่ยอันใหม่ใช่ไหม
อันนู้นน่ะอันใหม่ เออ นั่นแหละอันใหม่
ลองดูดิลองหา
จะกระโดดทำไม
ลองหาเส้นดิ
ขอโทษโทษ ไต่ขอบไว้
เหมือนมันไม่มีทางออกนะ เนี่ยดูดีๆมันไม่มีทางออก ดูดิ นะมันมันมีหลุมอะไรเปล่า
ดูดีๆนะ
เอ๊ะ
ดูดีๆนะ
หรือว่ามันจบแล้ว
ไม่มั้งจบมันก็ต้องมีป้ายกับเครดิต
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ทุบป้ายเมื่อกี้ทุบป้าย มันอาจจะเป็นป้ายเขียนไว้ว่า
เหรอ
ดี เอ็น ก็ได้
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทุบอีกสักที ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันมีป้ายเดียวเอ้ยนี่ไงเนี่ยเนี่ยทุบป้ายเนี่ยเนี่ยมันเป็นเศษไม้ออกมาเนี่ย
อ๋อ ดี เอ็น
เออเออมานี่มานี่
เรียบร้อยป้ายบัฟ
มามามาจบมาโอ้หาตั้งนานทุก มาคุณมาคุณมาจบมา
อุ้ย ตก
สิบสี่นาทีแล้วเร็ว
โอ้ย หลงอยู่ในเขาวงกต
คนมานี่คุณ
หลงอยู่ในเขา
ตายซะเถอะ
โอเคได้
ลงลาวาไป
ลงลาวาอะไร
ผมรู้ว่าคุณอยู่ไหน
ลงลาวาลงพื้น
เอาคุณเดินมาอีกนิดหนึ่งก็จะเจอลาวาแล้ว
ไม่เป็นไร มันหาทางออกไม่เจอ
เดี๋ยวจะจบแล้วเร็ว
เอา กระโดดลงน้ำอีก
โอ้เจริญ
จะได้ใจ
จมน้ำตายปะ
ใช้เวลาหน่อย
งั้น
ตะบองเพชร
โอ้โห
เสร็จ ได้วิธีดีๆแล้ว
ตายตายตายทำไมมันตายช้างเลย
เรามาเล่นกับตะบองเพชรกันนะ
เสียงมาถึงนี่เลย โอเค
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ดอ
อยู่ไหนเจอละ
ลงลงมาตรงลาวาดิ นี่เร็วจะได้จบแล้วเร็ว
ตรงตรงลาวาใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่นี่ทางนี้ทางนี้ โอเค
จบ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ขออืม นี่มานี่คุณมาจะจบแล้วนะ โอ้
จบเลยจบเลย
คลิปนี้ก็ขอจบไป
จบตอนตาย